สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ถือว่าส่วนตัวเองเนี่ยเรื่องส่วนตัวนะครับความวุ่นวายมันลดลงเนาะเรื่องการเงินก็ถือว่ามีแค่ช่วงต้นเดือนแหละที่เครียดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะเบาบางลงไปนะครับแต่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยอาจจะดูมีความอึดอัดหนักอยู่หน่อยนะครับเดือนนี้ก็รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2566 เนี่ยชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวตัวตนของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับความสดใสสนุกสนานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกหลานนะครับก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปจัดการกับเรื่องนั้นนะครับหรือในส่วนที่เกี่ยวกับคุณเองเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ดูมีความสดใสได้ดีมีโอกาสกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆที่มันเกิดได้ดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสตำแหน่งเนี้ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคนะมันมีโอกาสกับการถ้าอยากจะเริ่มอยากจะลองอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เริ่มได้ลองนะครับแต่ด้วยการที่ดาวเนี่ยเขายังเดินถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นไอเดียมันอาจจะเกิดการอยากจะเริ่มอยากจะลองอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดแต่บางทีขั้นตอนของการจะได้เริ่มจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้แบบเต็มที่หรือกระตือรือร้นกับการเริ่มมากนักสำหรับคุณเพราะว่าเวลาดาวเดินถอยหลังมันยังดูมีความอืดอยู่บ้างสำหรับคุณนะครับแต่ก็จะมีเกณฑ์กับการพัฒนาเติบโตที่จะได้เริ่มอะไรต่างๆแหละเพราะว่าการมีดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าความสุขนะครับอะไรที่เกี่ยวกับบุญกุศลก็ได้นะซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะครับกับการได้ไปทำบุญอะไรต่างๆหรือมันก็มีโอกาสกับการค่อยๆพัฒนาอะไรต่างๆที่เกิดกับคุณนะครับเพราะเขาเป็นคู่มิตรกันส่วนดาวอังคารที่สัมพันธ์อยู่ด้วยก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะนี่แหละที่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรถึงแม้ดาวอังคารจะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประเนาะแต่ด้วยการที่เป็นคู่สมพลกันสัมพันธ์ดีอย่างที่บอกมันก็ยังมีเรื่องของความคิดอ่านการคิดริเริ่มอะไรต่างๆได้ดีแค่มันอาจจะยังไม่ได้เริ่มลงมือเลยทันทีแต่มันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนนะครับวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยการที่ดาวศุกร์เขายังเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นคู่ของความเครียดเนาะ ดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันก็จะยังเป็นต้นเดือนที่การเงินดูเครียดหน่อยนะครับซึ่งดาวศุกร์มาจากคำว่าอริมีเรื่องของปัญหาภาระหนี้สินให้เครียดนะครับและดาวศุกร์เองเนี่ยมาจากคำว่าลาภะนะครับแต่ก็จะมีเกณฑ์กับการที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะเพียงแต่ว่าไอ้ดาวศุกร์ที่ไปอยู่บ้านดาวอาทิตย์และดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวสลับเรือนแสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะครับแต่ดาวอาทิตย์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้มันเป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังที่สุดดาวมันได้ตำแหน่งนิดนั่นก็เลยส่งผลให้ บางทีศักยภาพของคนที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพแข็งแกร่งมากนักในจังหวะนี้นะครับแต่ก็อาจจะพยายามช่วยเหลือแหละแต่ก็อาจจะช่วยได้ไม่ได้เต็มที่มากนักนะครับคราวนี้พอวันที่3ดาวศุกร์ก็จะย้ายการย้ายของดาวศุกร์ข้อดีก็คือทำให้สภาวะเรื่องของความเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ลดลงไปนะครับและพอวันที่4ดาวเกตก็ย้ายนะครับปกติดาวเกตอยู่ตรงจุดนี้นะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยดาวเกตเล็งตัวคุณอยู่เนี่ยข้อดีก็คือมันก็ยังเป็นช่วงที่คุณดูมีความตื่นตัวได้ดีนะครับหรือมันเป็นจังหวะที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรได้ดีนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ มีโอกาสกับการได้ไปร่วมงานบุญอะไรต่างๆนะครับถือว่ามีส่วนดีด้วยเพราะไปอยู่ในคำว่าปัตตานีที่แปลว่าการร่วมนะครับพอวันที่4ดาวเกตย้ายออกไปเรื่องของคุณสมบัติกับการมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรต่างๆมันก็อาจจะดูลดลงไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับคือตั้งแต่วันที่1เลยนะดาวพุธเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในช่องนี้ที่ชื่อว่าวินาศซึ่งจะอยู่จนถึงวันที่24นะครับเวลาดาวพุธตกวินาศอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังอยู่แล้วครับไม่ว่าราศีไหนเพราะดาวพุธเขาเป็นดาวคำพูดเนาะเวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศมันแปลว่าผันผวนมันแปลว่าไม่แน่นอนมันแปลว่าเสียหายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดที่บางทีมันมีความทำให้สับสนนะครับหรือบางทีพูดอะไรไปเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายที่มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะดาวพุธตกวินาศมันต้องระวังในจุดนี้นะครับส่วนพอวันที่15เนี่ยดาวอังคารย้ายมานะครับก็เป็นช่วงที่ต้องเพิ่มความระวังขึ้นมาอีกเพราะดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองเลยและอังคารกับพุธเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเป็นคู่ของการกล้าพูดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเป็นแบบว่าพูดเองก็สับการพูดบางทีก็จะมีความสับสนทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ง่ายอยู่แล้วพอดาวอังคารมามันกลายเป็นกล้าพูดขยันพูดอีกต่างหากเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องระวังมากขึ้นนะครับพอ17ดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมด้วยนะครับมันก็เลยยิ่งกลายเป็นว่าเรื่องของนอกจากเรื่องของคำพูดนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดความเสียหายที่ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะจากคำพูดด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นเดือนที่กลับกลายเป็นจะต้องระวังในช่วงก่อนวันที่24นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่24เนี่ยดาวพุธเขาก็ย้ายนะครับซึ่งดาวพุธมาทับตัวดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิที่แปลว่าหุ้นส่วนคู่ค้าคู่นะครับซึ่งเวลาดาวมาทับตัวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณก็มาใส่ใจกับคุณได้ดีนะครับมีเกณฑ์กับการที่จะมีคนมาร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามาถึงแม้ดาวพุธตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประก็ตามนะครับแต่เวลาดาวพุธสำหรับคนลัคนาธนูถ้าดาวพุธทับลัคนาเขาก็ถือว่าได้อุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่า มันก็ไม่ได้อ่อนด้อยมากนักมันยังมีเกณฑ์กับการที่จะมีงานเข้ามาให้ต้องทำได้อยู่นะครับแต่จุดที่ต้องระวังอาจจะต้องไประวังกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ต้องระวังการมีความขัดแย้งหรือการมีอุบัติเหตุที่เกิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าจากการที่พอดาวพุธย้ายออกมามันทำให้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ร่วมกันดาวอาทิตย์มันมาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับชื่อเสียงก็ได้นะครับส่วนดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งหมายถึงการพังหรือการเสียหายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอไม่มีดาวอื่นมาอยู่แต่ดาวคู่ศัตรูมันกลายเป็นว่าจังหวะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องระมัดระวังการมีอุบัติเหตุอะไรที่เกิดกับท่านได้เหมือนกันนะครับหรือบางคนที่ ญาติผู้ใหญ่ป่วยก็มีเกณฑ์กับการจะต้องผ่าตัดอะไรที่อาจจะเกิดได้ด้วย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณก็เดินปกติแล้วนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะที่แปลว่าการขายนะครับเงินก็มาจากการขายการเจรจาค่านายหน้าการสื่อสารการติดต่ออะไรเพราะฉะนั้นถ้ายังมุ่งกับเรื่องของการหาเงินแน่นอนครับคุณก็ยังต้องเจรจาต้องพยายามขายหาเคสกับการติดต่อการขายให้เยอะนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆแหละนะครับแถมดาวเสาร์เวลาอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยดาวเขาก็ยังได้อุดมเกณฑ์นะมันก็ยังมีโอกาสกับการเข้ามาของเงินได้อยู่นะครับเพราะดาวมันมีความสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยการโดนดาวศุกร์นะครับที่เป็นคู่ศัตรูมาเล็งและมันเป็นคู่ของความเครียดความผิดหวังความทุกข์ใจมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะครับสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วและมันก็ยังเครียดต่อเนื่องจนถึงวันที่3นะครับดาวศุกร์เองเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะนะครับโชคลาภความสำเร็จมันมีเกณฑ์ว่าดาวเนี่ยโชคลาภความสำเร็จมาอยู่ในคำว่าสุภะจะได้รับความช่วยเหลือแต่เหมือนกับพอดาวมันเป็นคู่ศัตรูบางทีโอกาสของคนที่ช่วยเหลือเนี่ยนะครับเขาอย่างที่บอกครับเขาอาจจะไม่ได้มีศักยภาพมากนักหรือช่วยคุณได้ไม่เต็มที่เป็นเหตุให้คุณรู้สึกแบบเครียดกับการที่จะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะครับเหมือนกับมีโอกาสกับการผิดหวังนะครับหรือเขาช่วยได้ไม่เต็มที่นะครับส่วนดาวศุกร์มาจากคำว่าอริที่แปลว่าหนี้สินก็ได้ถ้าเกี่ยวกับด้านของ การเงินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของภาระหนี้สินนะครับค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เป็นเหตุให้คุณต้องเครียดแหละนะครับมันก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินมันมีเหตุที่จะสะดุดได้ในช่วงต้นเดือนนะครับคราวนี้พอวันที่3ดาวศุกร์ย้ายไปข้อดีก็คือ ดาวการเงินของคุณเนี่ยไม่มีดาวคู่ศัตรูไม่ได้มีดาวเรื่องปัญหามาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นความเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็ลดลงไปโอกาสที่จะเป็นการเงินที่เข้ามาแบบไม่มีอุปสรรคไม่ได้ต้องเจอคู่แข่งทางธุรกิจอะไรแบบนี้มันก็จะดูโอกาสมันก็จะเข้ามาได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังไว้บ้างนะครับก็คือจากการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะปุตตะถ้าเกี่ยวกับการเงินมันแปลว่าการลงทุนก็ได้นะครับซึ่งเหมือนกับคุณเองก็อาจจะมองหาช่องทางการลงทุนนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับในช่วง 1-15 เนี่ยการที่ดาวอังคารดาวการลงทุนไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะครับถึงแม้ดาวจะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอ่อนหน่อยแต่ก็ถือยังมีโอกาสกับการได้อะไรที่เป็นช่องทางการเงินเสริมหรือว่าการลงทุนยังมีโอกาสกับอยู่ในแดนบวกนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 15 นะครับดาวอังคารย้ายไปจริงๆดาวเนี่ยไปอยู่ในบ้านตัวเองนะครับแข็งแรงดีแต่บังเอิญเป็นบ้านตัวเองที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับการลงทุนเนี่ยมันอาจจะดูมีเกณฑ์กับการมีความผันผวนได้มากนะครับหรือบางทีจะลงทุนอะไรคุณอาจจะต้องระวังการเสียหายนะครับหรือแม้แต่การโดนเบี้ยวโดนโกงอะไรในจังหวะนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามันมีเกณฑ์ต้องระวังในกรณีที่มันเป็นเรื่องของการลงทุนลักษณะนี้นะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยอาจจะดูที่ผมเปรยไปว่าอาจจะดูหนักหน่อยสำหรับคนลัคนาธนูเพราะว่าตั้งแต่วันที่1เลยนะครับดาวการงานของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศวินาศมันแปลว่ายากลำบากมันแปลว่าพังมันแปลว่าจบมันแปลว่าอึดอัดนะครับมันแปลว่าผันผวนนะเพราะฉะนั้นมันดูไม่ค่อยมีความหมายในมุมที่ดีนักนะครับแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการที่จะเจอสภาวะของความอึดอัดทางเรื่องของการงานโดนบดบังอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานโดนแย่งซีนอะไรแบบนี้นะครับบางทีมันอาจจะถึงขนาดแบบบางทีรู้สึกอึดอัดจนบางทีคุณอยากจบอยากเลิกกับเรื่องของการงานเลยด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าในช่วงก่อนวันที่17เนี่ยนะครับมันก็ยังมีมุมดีอยู่ตรงที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเขายังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะที่ยังไปสัมพันธ์เล็งอยู่กับตัวคุณนั่นหมายความว่าก็ยังได้รับการสนับสนุนนะถึงแม้ศักยภาพของการสนับสนุนของผู้ให้การสนับสนุนของคุณเจ้านายนะครับอาจจะไม่ได้มีศักยภาพมากนักหรือบางทีการสนับสนุนก็อาจจะไม่ได้เต็มที่มากนักแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะสนับสนุนนะครับแต่บางทีการสนับสนุนอาจจะมีเงื่อนไขอะไรก็ได้เพราะว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็ยังอยู่ร่วมกับดาวอังคารที่มันมาจากคำว่าวินาศมันก็มีเหตุให้รู้สึกเครียดรู้สึกอึดอัดกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่3ดาวศุกร์ย้ายนะครับวันที่4ดาวเกตย้ายแล้วก็วันที่15ดาวอังคารย้ายนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความอึดอัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับและบางทีคุณอาจจะ เจอถ้อยคำคำพูดคำจาอะไรที่บางทีส่งผลให้เกิดความอึดอัดกับเรื่องของการงานมากขึ้นด้วยนะครับพอวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายมานะครับมันเป็นจังหวะที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปตกวินาศซะนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับจังหวะนี้คนช่วยก็ไม่ค่อยมีนะครับและดาวผู้ใหญ่เองไปตกวินาศแต่ไปเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกันอีกมันก็มีเกณฑ์กับการที่จะแบบถ้าขัดแย้งอะไรกันเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบขัดแย้งแนวแตกหักได้ง่ายเพราะฉะนั้นถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 เนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังมากหน่อยระวังการผิดพลาดนะครับระวังการโดนตำหนินะครับ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธอยู่ร่วมกันอันนี้เป็นคู่เอกสารตกวินาศก็ระวังการผิดพลาดที่เกิดจากเรื่องของเอกสารด้วยนะครับซึ่งผมบอกอยู่แล้วว่าเวลาดาวพุธตกวินาศจริงๆนอกจากเรื่องเอกสารคุณต้องระวังเรื่องของคำพูดการเจรจานะครับซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระวังมากหน่อยในช่วงนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 24 นะครับ ข้อดีก็คือ ดาวการงานมาทับตัวนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธถึงแม้จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประนะครับงานที่มาอาจจะเป็นงานที่มันจะต้องผ่านคนอื่นมาหรืองานที่จะต้องไปทำแทนคนอื่นนะครับหรือของตัวเองก็ต้องให้คนอื่นทำแทนอะไรแบบนี้นะครับแต่ด้วยการที่ดาวพุธมันก็ยังได้อุดมเกณฑ์มันก็ยังมีเรื่องของงานที่ยังเข้ามาได้อยู่นะครับซึ่งมันก็ดีกว่าตอนที่อยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศซึ่งมันทั้งจะอึดอัดนะครับแต่จุดหนึ่งก็คือดาวพุธเองเนี่ยเขาก็เดินแบบตอนที่ไปอยู่ในราศีธนูเนี่ยเขาก็จะเดินแบบนิ่งๆนะและเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการเข้ามาของงานมันก็อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบโฟล์มากนักมันก็จะดูมีความเข้ามานิ่งๆช้าๆหน่อย มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับซึ่ง ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 24 นะครับเขาเป็นดาวดวงเดียวกับการงานของคุณดาวเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับเวลาดาวความรักตกวินาศนะครับสำหรับคนมีคู่แน่นอนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความอึดอัดกับคู่ได้ง่ายนะครับหรือบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณก็ชอบทำตัวแปลกๆมีเกณฑ์กับการที่เหมือนจะมีอะไรปกปิดนะครับซึ่งบางทีเนี่ยการที่แบบมี ทำกิจกรรมอะไรที่มันแยกกันบ้างเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นจุดที่ดีเพราะบางทีการร่วมกันมันอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดกับกันได้ง่ายนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะโดยเฉพาะช่วง วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 นะครับการมีดาวเกตมากระตุ้นอยู่ในเรื่องของความรักเวลาดาวเกตอยู่ช่องไหนกระตุ้นเรื่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นกับเรื่องของความรักให้มันมีแบบเหมือนการเคลื่อนไหวอันดับมันไม่ได้นิ่งนะครับเพียงแต่ว่าพอดาวความรักไปอยู่ในความอึดอัดมันก็จะกลายเป็นว่ากระตุ้นให้มันอึดอัดกันเยอะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงต้นเดือนที่อาจจะต้องแบบ ควบคุมสติกันให้ดีเพราะมันอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะครับจุดที่ดีก็คือการมีดาวเกตอยู่ในช่องความรักดาวเกตถ้าเรามองเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญกุศลก็ควรจะพากันหรือไปร่วมกันทำบุญอะไรก็ได้นะครับถึงแม้ว่าดาวไปอยู่ในวินาศที่บอกว่าควรจะแยกกันบ้างเนี่ยแต่บางทีการไปร่วมกันทำบุญมันอาจจะส่งผลดีนะครับกับการที่ดาวเกตอยู่มันจะได้ไม่กระตุ้นไปในทางที่ไม่ดีนะครับคราวนี้พอวันที่ 4 ดาวเกตก็ย้ายออกนะครับแต่โดยหลักๆดาวความรักของคุณก็ยังอยู่ในเรื่องของภพวินาศมันมีความอึดอัดต่อกันมันมีอะไรที่เขาจะดูเหมือนจะปกปิดมีความลับนะครับคราวนี้พอวันที่ 15 นะครับดาวอังคารย้ายนะครับซึ่งพอดาวอังคารย้ายมาเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่แบบถึงแม้จะดูมีความอึดอัดกันแต่เวลามีอะไรก็คือจะกล้าที่จะพูดกันแรงๆอันนี้ก็เลยกลายเป็นต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับและสำหรับคนมีคู่เองนะครับจากการที่ตัวคุณเองเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะคุณมีเสน่ห์นะครับแต่เวลามันมีดาวที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะดาวอังคารเนี่ยมาได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงและสัมพันธ์กับดาวความรักของคุณบางทีมันอาจจะทำให้สำหรับบางคนนะครับก็อาจจะกล้าที่จะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของความสนุกสนานและก็แบบปกปิดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยิ่งต้องคุมตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับส่วนพอวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมเนี่ยนะครับเวลาจังหวะที่ดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าสุภะมาตกวินาศด้วยนะครับมันทำให้สภาวะระหว่างคนมีคู่เนี่ยนะครับบางทีเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยนะเพราะมันความเชื่อใจมันก็จะถูกบดบังไปนะครับหรือบางทีในช่วงนี้ถ้ามีการขัดแย้งอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะดูแบบพูดจาอะไรบางทีจะดูเหมือนไม่ค่อยให้เกียรติกันอันนี้ถือว่ามันต้องระวังนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือเดี๋ยวพอวันที่ 24 นะครับดาวพุธย้ายมาทับตัวนะครับดาวคนรักย้ายมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่คู่เนี่ยนะครับจากเดิมที่อาจจะอยากแยกอยากอะไรเงี้ยนะครับอยากจะเป็นส่วนตัวแต่เขาจะค่อนข้างมาให้ความสำคัญกับตัวคุณมาใส่ใจกับตัวคุณนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เขาก็จะยอมนะครับโอนอ่อนคล้อยตามคุณนะครับแต่ว่าเวลาทำอะไรนะครับคุณก็อาจจะยังต้องเป็นผู้นำแหละเพราะดาวเขาเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเป็นประศักยภาพเขาก็อาจจะไม่ได้มีความเข้มแข็งมากนักนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนด้อยนะเพราะดาวยังได้อุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่ายังมีส่วนดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรคุณเป็นผู้นำในจังหวะนี้มันก็จะดูส่งผลกับการทำอะไรร่วมกันได้ดีกว่านะครับ ส่วนคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีนักกับเรื่องของความรักนะครับก็แน่นอนครับการที่ดาวพุธนะครับดาวคนรักดาวคนที่มาปฏิสัมพันธ์ตกวินาศเนี่ยนั่นหมายความว่า คุณเองมีเสน่ห์อยู่แล้วดาวตัวคุณได้ตำแหน่งราชาโชคก็จะได้รับความนิยมแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาดาวคนที่มาปฏิสัมพันธ์มันไปตกวินาศเนี่ยหนึ่งมันอาจจะมีเกณฑ์กับการที่เขาเข้ามาเขามีอะไรปกปิดคุณนะครับดูมีความซับซ้อนดูมีเรื่องปกปิดอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่งั้นคนที่คุณจะสัมพันธ์พบเจอเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเป็นคนแบบมีตำหนิอะไรแบบนี้นะครับหรือมีความแปลกมีลักษณะเฉพาะยกเว้นว่าถ้าเกิดเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่งั้นก็พบเจอจากทางพวกแบบแอปอะไรต่างๆแบบนี้เพราะวินาศมันหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับด้านนั้นนะครับ และพอวันที่15ดาวอังคารย้ายมานะครับวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายมาด้วยนะครับซึ่งช่วง17ถึง24เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีนักอย่างที่บอกนะครับบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยให้เกียรติอะไรคุณด้วยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยใช่จุดที่ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่24เนี่ยการที่ดาวเรื่องของคนมาปฏิสัมพันธ์มาทับตัวแน่นอนจะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะครับดูอุปนิสัยมีความคล้ายๆกับคุณเลยอะไรแบบนี้นะครับข้อเสียอย่างเดียวคือดาวมันเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังว่าคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเป็นคู่คนอื่นหรือเปล่านะครับก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับแต่ถือว่าก็จะเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาจีบมาชอบพอมาปฏิสัมพันธ์พบเจอได้นะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยในช่องโชคลาภของคุณเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับแล้วมาเจอกันอยู่ในช่องโชคลาภของคุณนะครับดาวอังคารจะอยู่จนถึงวันที่15เลยเพราะฉะนั้นเวลามีดาวคู่ศัตรูในช่องโชคลาภแน่นอนครับเวลาจะสำเร็จอะไรมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนักนะครับมันจะต้องมีเรื่องของการขัดแย้งกันก่อนบ้างถึงจะได้มันจะต้องมีเรื่องของการแข่งขันกันบ้างนะครับถึงจะมีเกณฑ์กับการได้นะครับและประกอบกับในช่วง ต้นเดือนนะครับดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าสุภะสลับบ้านกับดาวอาทิตย์นะครับจุดที่ดีก็คือมันก็จะมีเกณฑ์กับการจะได้รับเกียรติยศได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนแหละนะครับเพียงแต่ว่าดาวโชคลาภของคุณเองเนี่ยโดนดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยเล็งเพราะฉะนั้นมันทำให้โอกาสกับการที่จะคาดหวังกับการจะได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินเพราะดาวเสาร์เป็นดาวด้านการเงินนะครับมันอาจจะดูเครียดหรือมันอาจจะดู มีโอกาสกับการผิดหวังถ้าเป็นการได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเงินนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการสนับสนุนในด้านอื่นเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสเพียงแต่ว่าบางทีมันก็จะมีเงื่อนไขอะไรกับการช่วยเหลือติดมาด้วยนะครับและการที่จะได้มันก็ต้องมีการแข่งขันมันก็ต้องมีการขัดแย้งกันบ้างนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับพอวันที่ 3 ดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานมันก็มีแนวโน้มกับการที่ถ้าจะมีอะไรเข้ามาหรือจะได้อะไรมาก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานแหละนะครับแต่มันก็ไม่ได้ได้มากนักแบบไม่ได้ได้ง่ายนักนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เองนะครับมันไม่ได้มีความโดดเด่นดาวมันได้ตำแหน่งนิดมันเป็นจุดที่ดาวศุกร์เขาอ่อนกำลังที่สุดนะครับแถมดาวการงานเองเจ้าของบ้านก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศการเข้าของงานมันก็ดูยากอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมองแบบนี้ครับว่าบางทีการที่จะได้อะไรเนี่ยนะครับการอาศัยทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีมมันมีโอกาสกับการช่วยให้เกิดการได้หรือเกิดการสำเร็จได้ดีกว่าการทำคนเดียว ประมาณแบบนั้นนะครับเพราะเวลาดาวเป็นนิดเนี่ยมันทำเป็นกลุ่มมันจะดูมีกำลังมากกว่าการทำคนเดียวนะครับคราวนี้พอวันที่ 15นะครับวันที่ 4 ดาวเกตย้ายก่อน 15 ดาวอังคารย้ายข้อดีก็คือมันเริ่มไม่มีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันในเรื่องของโชคลาภแล้วนะครับ17 ดาวอาทิตย์ย้ายตามเพราะฉะนั้นในช่องโชคลาภเนี่ย มันไม่มีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันแล้วก็ถือว่า ทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้โดดเด่นมากนักกับการจะได้อะไรหรือสำเร็จอะไรในจังหวะนี้แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เกิดการขัดแย้งหรือการขัดผลประโยชน์อะไรกันมากนักแล้ว ส่วนพอ 24 ดาวพุธย้ายมาทับตัวที่คุณมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภกับเรื่องการงานช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดได้นะครับงานเข้ามาเพียงแต่ว่าลักษณะรูปแบบงานอย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นงานที่ไปแทนคนอื่นงานที่ผ่านคนอื่นมาในลักษณะแบบนี้นะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคก็ในเดือนนี้เนี่ยถ้าพูดจริงๆว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับอาจจะเป็นเดือนที่แบบเบาได้ก็ควรเบานะเพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ 1-3 เนี่ยการที่ดาวโชคลาภของคุณโดนดาวคู่ศัตรูเล็งเนี่ยนะครับมันก็ทำให้โอกาสกับการผิดหวังอ่ะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับและพอวันที่ 3 ไปแล้วดาวโชคลาภมาอยู่ในจุดนี้ มันได้ตำแหน่งนิดมันดูมีความอ่อนด้อยอีกนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าได้อะไรหรือมีโชคก็เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีความโดดเด่นมากนักนะครับแถมจุดที่ต้องระวังอีกการที่ดาวศุกร์ไปโดนดาวราหูเล็งเนี่ยนะครับซึ่ง ศุกร์กับราหูเนี่ยมันเป็นคู่ของการเผลอไผลหลงไหลคู่ลุ่มหลงได้ง่าย ดาวราหูมาจากคำว่าสหัชชะบางทีการที่คุณจะเสี่ยงโชคนะครับบางทีอะไรข้อมูลอะไรที่ได้มาจากข่าวสารจากสื่ออะไรเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้คุณแบบเผลอใจใหญ่อยากจะเสี่ยงโชคแต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่วงที่มันจะมีโอกาสกับการมีโชคเด่นๆหรือใหญ่ๆได้นะครับก็พอหอมปากหอมคอได้นะครับในเดือนนี้แต่ถ้าเบาได้ก็เบาและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ